สวัสดีค่ะทุกคน ก็ขอ Merry Christmas ด้วยนะคะ เราคิดว่าวิดีโอนี้คงจะอัปโหลดประมาณช่วงคริสต์มาสเนาะ ยังไงเราก็ขอให้ทุกคนมีความสุขในช่วงเดือนธันวาคมนะคะ แล้วก็ดูแลรักษาสุขภาพด้วย วันนี้เราก็พร้อมที่จะมาพูดคุยเกี่ยวกับ next topic นะคะ หรือว่า graduate entry to medicine นั่นเอง คนไหนที่ยังไม่ดูคลิปที่แล้วนะคะ เกี่ยวกับ undergrad หรือว่า direct entry to medicine ก็ลองย้อนดูได้ข้างบนนะคะ ยังไงเราก็ขอแนะนำตัวอีกรอบนะคะ ว่าเราชื่อแนท ปัจจุบันเราเป็น จี พี ค่ะ เราก็มาเรียนที่ออสเตรเลียตั้งแต่เกรด ห้า นะคะ จนจบมหาลัย ส่วนหัวข้อนะคะที่เราจะพูดคุยกันวันนี้ก็คือมหาลัยไหนบ้างนะคะ ที่รับแบบ graduate entry แล้วก็เรียนปริญญาแขนงไหนดี แล้วขั้นตอนการสอบเข้าคณะแพทย์หลังจากนั้นมีอะไรมั่ง แล้วมันแตกต่างจาก direct entry ยังไง โอเค ก่อนที่เราจะเริ่มเราก็จะขอขึ้น disclaimer ก่อนนะคะ มหาลัยที่เขารับสมัครนักเรียนที่มีใบปริญญาหรือว่าเป็น postgrad เนี่ย ก็จะมีประมาณ สิบสาม แห่งในออสเตรเลียนะคะ ซึ่งก็จะมี U Melbourne U Sydney ยู คิว Monash Griffith เอ เอ็น ยู ยู ดับเบิลยู เอ เป็นต้น ถ้าคนไหนเนี่ยยังเข้าคณะแพทย์ไม่ได้เลย ก็ลองเรียน undergraduate degree ไปก่อนนะคะ ส่วนดีกรีไหนที่เราควรจะเรียนแล้วการันตีว่าเข้าคณะแพทย์ได้ชัวร์ๆเนี่ย อันนี้ก็ขอบอกก่อนเลยนะคะว่ามหาลัยส่วนมากเขาไม่จำกัดนะคะ แต่ดีกรีเนี่ยมันจะต้องอยู่ใน Commonwealth Accredited Institution นะคะ เดี๋ยวเราจะ leave link ไว้ข้างล่างให้ทุกคนไปดูเนาะ แต่มันก็จะมีบางมหาลัยนะคะ เช่น ยู คิว Monash แล้วก็ Bond เนี่ย เขาต้องการให้เราจบจากดีกรีที่เขากำหนดไว้นะคะ เราจะขอยกตัวอย่างของ ยู คิว ก่อนแล้วกัน เขาเรียกว่า prerequisite course ค่ะ เดี๋ยวเราจะเขียนคอร์สนี้ไว้ข้างๆเนาะ แล้วคอร์สพวกนี้มันก็จะ include อยู่ในดีกรี อันนี้เป็นต้นนะคะ อันนี้ก็เป็น example จาก ยู คิว นะคะ แล้วเราก็ไปเจอ information บางอย่างเกี่ยวกับ Griffith University นะคะ คือเขาจะมีดีกรีดีกรีหนึ่งนะคะ เรียกว่า Bachelor of Medical Science ซึ่งเขาเปิดรับสมัครเฉพาะเด็กที่จบ Year สิบสอง นะคะ แล้ว เอ ที เอ score ก็จะต้องประมาณ เก้าสิบเก้า ขึ้นไป คนไหนที่ได้รับคัดเลือกไปเรียนเนี่ย ก็คือจะสามารถเข้า medical school ของเขาหลังจากนั้นได้เลยค่ะ แล้วดีกรีดีกรีนี้เนี่ย ก็สามารถเรียนจบภายใน สอง ปีได้นะคะ มันก็เลยเรียกว่าเป็น accelerated pathway นะคะ แต่ข้อแม้ก็คือเด็กจะต้อง maintain จี พี เอ ให้สูงกว่า ห้า นะคะ แล้วข้อดีก็คือไม่ต้องสอบ UCAT นะคะ หรือว่า GAMSAT โอเค ก็อย่างที่บอกไปนะคะว่าคณะแพทย์ของมหาลัยส่วนมากเนี่ยเขาก็ไม่จำกัดนะคะว่าต้องเรียนอะไร แต่มันก็จะมีบางมหาลัยนะคะ ที่เขามีข้อกำหนดหรือว่า prerequisite ต่างๆ ก็อยากทุกคนไปศึกษาหาข้อมูลแต่ละมหาลัยนะคะ ว่าเขามีข้อกำหนดหรือว่า condition อะไรมั่ง แต่ดีกรีที่เราคิดว่ามันจะปูทางไปในทิศทางของการเรียนแพทย์เนี่ย มันก็คงจะไม่พ้น Health and Science degrees นะคะ เช่น Biomedical Science Biotechnology Nutrition and Exercise หรือว่าบางคนอาจจะไปเรียนเป็นวิชาชีพไปเลยก็ได้นะคะ เช่นไปเรียนเป็น Pharmacy เป็น Nurse เป็น Midwife เป็น Physiotherapy หรือว่า Dental Science คือ option มันเยอะมากค่ะ ทุกคนก็ลองไปดูนะคะว่าอันไหนที่ตรงกับเรา อันไหนที่เราชอบ ส่วนเด็กอินเตอร์ที่จบจากประเทศตัวเองนะคะ ก็ต้องเป็นดีกรีที่ได้การยอมรับจาก DESE นะคะ หรือว่า ยู เค อี เอ็น ไอ ซี ค่ะ คราวนี้พอเราเรียนจบหรือว่าใกล้จะจบแล้วเนี่ย วิธีการเข้าคณะแพทย์ต่อก็คือการดูเกรด จี พี เอ นะคะ แล้วก็ GAMSAT แล้วจากนั้นก็ต้องไป interview ค่ะ แล้ว จี พี เอ หรือว่า Grade Point Average เนี่ยก็เป็นคะแนนเฉลี่ยของแต่ละ semester นะคะ คะแนนเต็มอยู่ที่ เจ็ด นะคะ จะเข้าคณะแพทย์เนี่ย จี พี เอ ที่เขาต้องการสัดส่วนมากจะอยู่ที่ประมาณ ห้า หรือว่า ห้าจุดห้า ขึ้นไปนะคะ แต่ละมหาลัยเนี่ยเขาก็จะมี cut off ไม่เหมือนกันนะคะ อันนี้เราก็ให้ทุกคนไปดูข้อมูลกันเองนะคะ โอเค คราวนี้เราก็จะมาพูดคุยเกี่ยวกับ GAMSAT นะคะ หรือว่า Admission Test ของ Graduate Entry นั่นเอง เขาเปิดรับสมัคร สอง ครั้งต่อปีนะคะ ก็คือช่วง March แล้วก็ September นะคะ ส่วนค่าใช้จ่ายนะคะก็อยู่ที่ ห้าร้อยสิบห้า เหรียญนะคะ ต่อครั้ง แล้วผลที่เราได้จาก GAMSAT เนี่ยก็มีอายุการใช้งานได้ สอง ปีนะคะ ก็คือถ้าเกิดเราสอบตอนปี สองพันยี่สิบสอง ใช่ไหมคะ เราก็สามารถใช้สกอร์เนี้ยไปเทียบเข้าคณะแพทย์ได้ในปี สองพันยี่สิบสาม แล้วก็ สองพันยี่สิบสี่ ค่ะ แล้ว GAMSAT เนี่ยเขาก็จะมี สาม section นะคะ ใช้เวลาการสอบประมาณ ห้า ชั่วโมงครึ่งนะคะทุกคน มีเวลาเบรกอยู่ในนั้น หนึ่ง ชั่วโมงนะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้น overview นะคะว่าแต่ละ section เนี่ยเขาสอบอะไรมั่ง ส่วนสกอร์ของ GAMSAT เนี่ยก็เป็นสกอร์ที่อยู่ระหว่าง ศูนย์ ถึง ร้อย นะคะ มหาลัยส่วนมากเขาจะต้องการ average total score ของ สาม section นี้นะคะ แต่มันจะมีบางมหาลัย เช่น ยู คิว U Sydney แล้วก็ U Melbourne นะคะ ที่เขาต้องการสกอร์ของแต่ละ section เพื่อคัดเลือกเด็ก สกอร์ของ GAMSAT ที่มหาลัยส่วนมากเขาพิจารณาก็คืออยู่ที่ประมาณ ห้าสิบ ขึ้นไปนะคะ ส่วนคนไหนที่ต้องการข้อมูลอะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับ GAMSAT ก็ไปดูที่ลิงก์นี้นะคะ เดี๋ยวเราจะแปะไว้ข้างล่างด้วย ส่วนเด็กอินเตอร์เนี่ยก็ต้องไปสอบ MCAT ไม่ก็ GAMSAT นะคะ ก็ลองเช็คกับมหาลัยของตัวเองดู คนไหนที่จะสอบ MCAT ในออสเตรเลียเนี่ยเขาก็จะมีการสอบประมาณ แปด ครั้งต่อปีค่ะ เขาจะเปิดรับสมัครช่วงเดือน February แล้วก็ October นะคะ แต่เขาค่อนข้างที่จะจำกัดกับจำนวนการสอบนะคะ ซึ่งมันจะไม่เหมือนกับ GAMSAT แล้วก็ UCAT ตรงที่ว่าจะสอบกี่ครั้งก็ได้ สำหรับ MCAT เนี่ยก็คือห้ามสอบเกิน สาม ครั้งต่อปี แล้วก็ห้ามเกิน สี่ ครั้งใน สอง ปีติดกัน แล้วก็รวมทั้งหมดเนี่ยก็คือห้ามเกิน เจ็ด ครั้งค่ะ คนไหนที่ต้องการข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับ MCAT เนี่ยเดี๋ยวเราจะ leave link ไว้ตรงนี้นะคะ ใน สิบสาม มหาลัยที่เราขึ้นสไลด์ไว้ให้ดูตะกี้นะคะ มันก็จะมี หนึ่ง มหาลัยนะคะ นั่นก็คือ Monash University ที่เขาไม่ต้องการ GAMSAT นะคะ แต่ว่าเขาจะมี requirement ของตัวเองนะคะ นั่นก็คือจะต้องเรียนจบ undergrad degree ที่เขากำหนดไว้ แล้วก็ได้เกรดที่เขาพึงพอใจ แล้วก็ต้องไป interview กับทำ เอส เจ ที ค่ะ หรือว่า Situational Judgment Test คราวนี้ สิบ ใน สิบสาม มหาลัยเนี่ยจะต้องสมัครเข้าคณะแพทย์ผ่าน GEMSAS นะคะ หรือว่า Graduate Entry Medical School Admission System นะคะ แต่ว่ามันจะมี สาม มหาลัยนะคะ ที่เราจะต้องสมัครเข้ามหาลัยนั้นโดยตรง ก็จะมี U Sydney Flinders Uni แล้วก็ Monash ค่ะ แล้ว GEMSAS เนี่ยเขาก็จะเปิดรับสมัครประมาณช่วงต้นเดือนเมษนะคะ แล้วผลของ GAMSAT เนี่ยมันก็จะออกมาประมาณช่วงเดือนนั้นเหมือนกัน จากนั้นประมาณ September เขาก็จะเรียกนักเรียนไป interview นะคะ มหาลัยไหนที่ไม่ได้อยู่ในระบบ GEMSAS เนี่ยเขาก็อาจจะเรียกไป interview เร็วกว่าหน่อยค่ะ โอเค ตอนนี้เราก็ cover สอง pathway ที่จะเข้าคณะแพทย์ให้เข้าใจเป็น main point แล้วนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะขึ้น summary เกี่ยวกับ graduate entry pathway ใน next slide นะคะ แล้ว คิว แอนด์ เอ อันต่อไปของเราเนี่ย เราก็จะมีแขกรับเชิญนะคะทุกคน เขาเป็นแพทย์เฉพาะทางนะคะ ที่จบจากมหาลัย Melbourne University เราก็จะมาคุยกันนะคะว่าคณะแพทย์ของมหาลัยที่เป็นหนึ่งใน Group of Eight เนี่ย มีความพิเศษอะไรบ้าง แล้ว Group of Eight เนี่ยคืออะไร มันคล้ายๆ Ivy League ของอเมริกาหรือเปล่า ยังไงก็ฝากกดไลค์กดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย